Hello สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม Minecraft 1.17 กับซีรีส์เอาชีวิตรอด part ที่ 3 กันเลยนะครับ เย้ๆก็สำหรับ part นี้นะครับ ผมคิดว่าผมจะทำการสร้างประตูนรกเพื่อที่จะไปนรกกันนะครับ ก็อัปเดตนะครับ ผมก็ได้ทำการมาตกปลานะครับ แล้วนี่คือของที่ผมได้มานะครับ ซึ่งผมตกปลานี่ผมหา fortune นะครับ ซึ่งเราไม่เจอนะครับ แล้วผมก็ได้ทำฟาร์มต้นไม้เล็กๆฝั่งนู้นนะครับ แล้วตรงนี้ก็ขยายสวนเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็มีน้องวัวตรงนู้นนะครับ จาก part ที่แล้วนี่เราไปหา diamond ใช่ไหมครับ ซึ่งผมไม่เจอ diamond เลย แล้วผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเมืองนะครับ ไปตรงนู้นนะครับ ข้างหน้าเราเห็นไหมครับ มีท็อตอยู่ ซึ่งผมก็ได้เจอ diamond นะครับ มาประมาณ 4 ก้อนนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู ไหนเอ่ย diamond อยู่ไหน diamond เรา diamond น่าจะอยู่ในเมืองนะครับ <laughs> ผมลืมอ่ะ น่าจะอยู่ในเมืองนะ เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนฮะ แล้วเราไปทำการขุด obsidian กันดีกว่านะครับ เพราะว่าจะมาทำประตูไป Nether กันนะ เดี๋ยวมีไม้อยู่ใช่ไหมโอเค ตอนนี้ก็เป็นเหมืองใหม่นะครับที่ผมได้ขุดลงมานะ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมืองฝั่งโน้นนี่น่าจะไม่ได้อะไรเลยนะ โอเคนี่ฮะ แล้วก็มี4ก้อนนะครับ diamond ซึ่ง ไม่รอช้าครับ เรามาทำ pickaxe กันเลยฮะเย้เราได้มาแล้วฮะ แล้วก็เหลืออยู่1เม็ดนะ แล้วก็อันนี้ก็ เอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ อย่าเพิ่งใช้เนาะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เหมืองเนี้ยน่าจะมีลาวาอยู่นะ เดี๋ยวผมต้องขอเดินดูก่อนนะ ผมก็จำไม่ได้นะ แต่คิดว่าน่าจะมีอยู่นะ เอโตลาวา ลาวา ถ้าจำไม่ผิดมันมีอยู่นะ เหมือนได้ยินเสียง โอ๊ย นี่ก็ อุ้ย เอ้า นี่ก็ยิงจังเลยเนี่ย เหมืองนี้ผมก็เดินขุดได้ ยังไม่ทั่วเท่าไหร่นะ ตรงนี้มีลาวา มีนิดเดียวเองเหรอ นี่ไง ถ้าจำไม่ผิดมีเยอะอยู่นะ ซอมบี้นี่ก็เยอะจังเลย เฮ้ย ซอมบี้ drop มันฝรั่ง เอ้ย เรามีมันฝรั่งแล้วทุกคน ตอนขุดก็ต้องระวังนะ เดี๋ยวเราจะ <laughs> ร่วงลงไปในลาวาได้นะ ซึ่งประตูนรกที่ผมจะทำนะครับ ผมจะทำใหญ่ๆเลยนะ แบบ ใหญ่แล้วก็เท่อะไรแบบเนี้ย ทุกคนอาจจะสงสัยแล้วใช่ไหมว่า เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะ แบบประตูนรกก็ใหญ่ได้เท่ ก็ต้องรอดูกันฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า obsidian ที่เราจะต้องใช้เนี่ย เราต้องใช้ทั้งหมดประมาณ 36 ก้อนเลยนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าขุดกันยาวเลยทีเดียว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ time speed อะไปกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่ง ผมอยากได้เจ้าหินนี้เพิ่มเลย ผมก็มี เหมือนจะมีเยอะแล้วครับ เจ้า deepslate ใช่ปะถ้าจะไม่ผิดน่าจะชื่อ deepslate นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขุดไปเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเราจะได้ใช้เยอะเหมือนกันนะ มันฝรั่งที่เราได้จากซอมบี้มานี่เราก็จะเอาไปปลูกเลยนะครับ เดี๋ยวก็ย้ายแร่ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ขึ้นไปนี่น่าจะค่ำพอดีมั้งเนี่ย ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็100 Subscribe แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตาม เฮ้ย เหมือนโจรจะบุกบ้านทุกคน เจ้า villager บุกบ้านเรา แต่ว่าเราจะไม่สนหรอก เดี๋ยวนะ โอเค พวกบล็อกที่มีก็จะมีประมาณนี้นะที่ผมจะต้องใช้ เดี๋ยว เก็บแร่แล้วก็นอนก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราตอนเช้าเราค่อยจัดของที่เราจะต้องใช้ไปนะ นอนกันก่อนเลย ก็ตอนนี้ resource pack ที่ผมลงมันไม่ bug แล้วนะครับ ปกติเราจะเห็นเป็นดาบมันแบบมันลอยได้ใช่ไหม ซึ่งผมได้ไปถอดเจ้า ไอ้ resource pack Faithful ออกแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็มา เก็บพวกนี้ก่อนนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็เตรียมพวกหินนี้มานะ โอเคฮะ แล้วก็อันนี้ เจ้า deepslate นี้เราจะได้ใช้เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ เรียกว่าอะไรอะ ส่วน ที่เราต้องใช้ กระจกนี่ผมต้องทำเป็นกระจกแบนนะฮะ แล้วซึ่ง เจ้ากระจกแบนที่มันย้อมสีได้เนี่ย ผมต้องใช้อะไรอะ ผมอยากจะใช้เป็นสีแดงนะ สีแดงนี่ น่าจะต้องใช้ดอกไม้ไหมโอ้ยเดี๋ยว นี่ก็มาเยี่ยมบ่อยจังเลยเนี่ย รอบที่แล้วนี่ก็พา creeper มา เดี๋ยวเถอะ โอเค ดอกไม้ตรงนู้นนะ น่าจะใช้ได้หรือเปล่าคุณผู้ชม ดอกไม้ไอ้นี่ ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ไหม เอาไปย้อมกระจกให้เป็นสีแดงอะครับ แต่น่าจะใช้ได้ปะ ต้อง อันนี้ก็น่าจะใช้ได้นะ โอ้โห ได้มา16ใช่ไหม แล้วก็คราฟเป็น กระจกแบนหมดเลยฮะ ก็ คิดว่า น่าจะพอนะครับ ต่อไปก็ ทำไอ้นี่รั้ว พวกรั้วนี้น่าจะได้ใช้เยอะนิดนึงนะ 1ชุดคิดว่าพอนะครับ แล้วก็จะเป็น สแลบด้วยนะครับ สแลบไม่น่าจะใช้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็เป็น เจ้าบันได ชุดหนึ่งแล้วกัน คิดว่าพอนะ ผมคิดว่า น่าจะพอนะครับ อันนี้เราก็เก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่าหลักๆเราจะได้ใช้ประมาณนี้นะครับ โอเคอะคุณผู้ชม ได้เวลา เริ่มแผนการ <laughs> เฉย แผนการสร้างประตูนรกกันแล้วฮะ ซึ่งประตูนรกที่ผมจะทำนี่ผมคิดว่า ผมจะทำฝั่งนู้นนะคุณผู้ชม เดี๋ยวตรงนี้อนาคตเราค่อยมาทำ สะพานข้ามแม่น้ำนะ เราจะได้เดินข้ามได้สะดวกสบายกว่านี้นะ โอเค ผมคิดว่าประตูเอาไว้แถวนี้นะครับ ก็ขุด ตัวนี้ก็ขุด ไป3บล็อกนะ จะเป็นแบบนี้ 1 2 3 อ่ะ ส่วนตรงนี้ครับก็ต่อขึ้นไป15บล็อกครับ จากนั้นเราก็ วางเป็นเจ้าบล็อกตัวนี้ฮะ ที่เราคราฟมานะ เพราะมันสวยดีปะ เหมือนมันเป็นหน้าด้วยนะอ่ะ จากนั้นครับก็ต่อมา 1 2 แล้วก็3ครับ จากนั้นนะ <laughs> แล้วก็วางบล็อกเดิมครับตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าผมคราฟว่าพอไหมนะ แล้วก็ ราดน้ำลงไปครับ เพราะว่า เราจะต้องใช้ลงนะ แล้วไม่มีเจ้าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะ scaffolding นะ เพราะว่าเราไม่มีไม้ไผ่อะคุณผู้ชม จากนั้นก็ต่อขึ้นไปอีกรอบหนึ่งครับ อ่ะ ประตูเราก็ จะขึ้นเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ จากนั้นครับ เอาเจ้า รั้วเราอยู่ไหนเจ้ารั้ว รั้ว โอเค ก็เอารั้วมาวางครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ติดกระจก คุณผู้ชมพอจะมองออกไหมครับ หรือว่า พอจะเคย เห็นที่ไหนมาแล้วหรือยัง ผมคิดว่าน่าจะต้องมีคนเคยเห็นแล้วนะ ตอนนี้ก็ต่อขึ้นไปมา10บล็อกนะ ตอนนี้ก็เป็น4ใช่ไหม 5 แล้วก็ต่อขึ้นอีก 5 แล้วนะ 6 7 8 กระจกนี่เราต้องแบบ เราต้องใช้แบบให้ดีนะ 9 แล้วก็ 10 ครับ จากนั้นก็วางเจ้าตัวนี้ ชึบ เอ้า วางผิด วางตรงนี้สิ แบบนี้ น่าจะถูกแล้วนะ แล้วก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันครับ โอเค จากนั้นครับ เราก็มาทำ แล้วก็ต่อตรงนี้นะ มันยากจังเลยเนี่ย เฮ้ย ผมน่าจะเอาบล็อกดินมาเพิ่มนะ ทำไมผมไม่เอามาเพิ่มวะเนี่ย ไม่เตรียมพร้อมเลย เราก็วางแบบนี้ครับ ชึบ ก็วางชึบแบบนี้ จากนั้นก็ไปฝั่งนู้น เดี๋ยวนะ กลัวตก กลัวตก ต้องวางข้างล่างดิ ปึ๊บ แบบนี้ ก็วางชึบแบบนี้ จากนั้นก็ติดเจ้าตัวนี้ไป แบบนี้ฮะ ไหนดูซิ โอเค ดูดีฮะ ดูดี แล้วเราก็ วางรั้วตรงนี้ครับ ก็วางแบบนี้ไป แล้วก็ติดกระจกไปฮะ แล้วก็วางรั้ว แล้วก็น่าจะวางกระจกแบบนี้นะ เฮ้ย ผมลืมเอาไม้มาคุณผู้ชม ไม่เสียเวลากลับไปเอาไม้ครับ บอกเลยว่ามันจะเป็นสิ่งปลูกสร้างแรกที่ผมทำแบบใหญ่ขนาดนี้นะ ผมไม่รู้ว่ามันใหญ่สำหรับคนอื่นไหม แต่สำหรับผมมันก็ใหญ่แล้วนะ เพราะว่า ไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะ เป็นครั้งแรกเลย เอ้ย แต่เรามีทรายอยู่นี่หว่า ผมเพิ่งเห็น เอาไปเผาไว้ดีกว่า เข้าไปในบ้านแล้วก็ไปเผาไว้ พอดีค่ำนะครับ ข้างนอกค่อยออกมาแล้วกัน ถ่านเราไปไหนหมดเนี่ย ถ่านเราหมดเหรอ อุ้ยถ่านเราหมด อุ้ยถ่านเราหมดคุณผู้ชม ถ่านหมดเฉยเลย โอเค ก็นอนไปก่อนนะครับ ยังไม่มืด ยังไม่มืดอีกแล้ว เรามาดูซิว่าเจ้าบล็อกตัวนี้เราสามารถอัดบล็อกเป็นอันนี้ได้ใช่ไหม อัดมาหนึ่งชุดซิ ผมก็จะไม่ spoil คุณผู้ชมนะครับ จนกว่าจะทำเสร็จนะ ก็ให้คุณผู้ชมเดานะว่าผมจะทำอะไรนะ ใครที่เดาก็ พิมพ์เวลาที่ผมพูดตรงนี้แล้วก็ พิมพ์ข้างล่างคอมเมนต์นะครับว่า ผมจะทำอะไรนะ โอเค ตอนนี้เราไปเอาไม้ก่อนเลยครับ ซึ่งไม้ที่ผมได้เล่นนอกรอบแล้วก็มาตัดไว้นี่ก็เยอะพอสมควรนี่ อุ้ย ลองอะไรกัน ยังไง มองไกลๆก็ พอจะดูออกไหมครับว่ามันคืออะไร โอเค สิ่งที่เราจะต้องทำไปนะครับ ก็จะเป็นเจ้ารั้วนะครับ แล้วก็ทำเป็น trapdoor ใช่ trapdoor แล้วก็ craft ปุ่มไม้ไปด้วยอ่ะ เราไปทำต่อกันเลยครับ ถ้าทำเสร็จก็เดี๋ยวจะเข้าไปสำรวจนรกอีกสักแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็ทำเป็นตัว C ครับคุณผู้ชม ตัว Z อะ ตัว Z แบบนี้ ถูกไหมวะ ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ฝนตกไม่เอา เดี๋ยวฟ้าผ่าอะไรวะเนี่ย มันตกอะไรตอนนี้ มันจะต้องเป็นแบบนี้ใช่ ข้างล่างนี้ถูกแล้ว ข้างบนเราทำผิดนะ คุณผู้ชม ไปแก้กันเลยครับ ตรงนี้จริงๆมันต้องทำกลับด้าน ใช่ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ต้องวางกลับหัว แบบนี้ ใช่แบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ต้องกระโดดไปตรงนี้ แล้วก็วางแบบนี้ ลำบากจริงๆครับ แต่ว่าเพื่อความอลังการเราทำได้ โอเค ของที่เราต้องใช้ก็เตรียมมาแล้วใช่ปะ ก็จะมีเจ้าตัวนี้ครับ แล้วก็จะเป็นรั้วใช่ฮะ แล้วก็ต่อขึ้นไปเลย ถึงตัวนี้ครับก็ติดรั้วใช่หรือไม่ ผมจำไม่ได้ว่าวางตรงไหน น่าจะวางตรงนี้แหละ ใช่ครับ ถูกแล้ว วางตรงนี้ ก็ต่อแบบนี้ขึ้นไป แล้วก็วางตัวนี้อีกที แล้วก็วางรั้วแบบนี้ฮะ ตรงนี้น่าจะวางแบบนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด โอเค ไม่เป็นไร วางไปเลยแล้วกัน แล้วก็มาต่อข้างล่างนี้ครับ แล้วก็วางเป็นรั้วไม้ ใช่ป่าวะ ถูกแล้วครับ วางเป็นรั้วไม้ แล้วก็วางอันนี้ไปอีกที แล้วก็ติดรั้วไม้ไปทีหนึ่ง นี่แบบนี้เลย คุณผู้ชมพอมองออกหรือยังว่ามันคืออะไร <laughs> โอเค จากนั้นเราก็ขึ้นมาครับข้างบน ขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็ตรงนี้ผมจะใช้เป็น ผมใช้เป็นไม้นี้นะ วาง เดี๋ยวนะ ขอคำนวณก่อน วางไป1 2 3 ใช่ฮะ วางไป3 1 2 3 แบบนี้ ประมาณนี้นะ เฮ้ยเราจะข้ามยังไงเนี่ย โอเค เฮ้ยเกือบตก ผมจะดูสักหน่อยว่า เราต้องทำตรงนี้เพิ่มยังไง ตรงนี้ต้องทำเป็นตัว C ตัว Z แบบเดิม ใช่ไหมวะ เดี๋ยวนะคุณผู้ชม ผมขอคิดก่อนนะ แต่ก่อนคิดผมขอ ต่อไปข้างๆก่อน อ่ะ ต่อมาก่อน เพราะว่า เราต้องได้แบบ ออกมาข้างๆแน่นอนครับ ตรงนี้ให้ตรงกับกระจกวางกับหัว ตรงกับกระจกตรงนี้ แล้วก็วางกับหัว กับหัวแบบนี้ แล้วก็ โอ้ย กดมั่วไปหมดแล้วผม ฝั่งนี้ก็ วางแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ก็แบบนี้ แล้วก็ 1 แล้วก็ 2 บล็อกแบบนี้ โอเคครับ จัดว่าแจ่ม ตรงนี้เราต้องแก้นะคุณผู้ชม เราทำผิดนะครับตรงนี้ เราต้องขยับขึ้นไปอีกนะ อ่ะ แบบนี้ โอเค เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นก็ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ฮะ แล้วก็ วางอันนี้ขึ้นไป 1 2 3 4 5 6 กี่บล็อกวะ ผมจำไม่ได้ว่าเราต้องวางกี่บล็อกตรงนี้ แต่ไม่เป็นไร วางแบบนี้ไว้ก่อน จากนั้นครับก็ ติดตรงนี้แบบนี้ครับ ตรงนี้ก็ วางเป็นกระจกนะครับ ไม้ตรงนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะ ตรงนี้ก็วางเป็นกระจกครับ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ใกล้เสร็จแล้วคุณผู้ชม เราใกล้จะได้เห็นแล้วว่ามันคืออะไร จากนั้นตรงนี้ครับก็ วาง เอ้า เอ้ย โอ้โห นี่ก็ล่วงบ่อยจังเลย ตัวนี้ก็วางเป็นบันได แบบ กลับหัวฮะ วางแบบนี้ ฮะ แบบนี้นะ วาง สี่มุมนะครับ เฮ้ย ผมก็ต้องต่อบล็อกมาอีกใช่ปะ เดี๋ยวเราทำแค่3มุมก่อนนะครับ ส่วนข้างหลังตรงนี้เรา อย่าเพิ่งทำนะ เดี๋ยวผมจะ มาเก็บ รายละเอียดนอกรอบนะครับ เพราะว่า มันน่าจะนานน่าดูเลย โอเคครับ ก็แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็มาวางตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ครับ 1 2 3 แล้วก็ 4 น่าจะแบบนี้นะ ขอลงมาดูกัน โอเค กดย่อด้วยนะ อย่าลืม เดี๋ยวล่วง โอเคครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ใช้เจ้าแท็บดอที่เราทำมาครับ ทำแบบนี้ แบบนี้เอาปิด ทำให้มันปิดอะครับ โอ้โห บล็อกดินเราจะหมด ไม่พอได้ไงวะเนี่ย เอ้า ปิดผิดทางไอ้หนุ่ม ชึบ แบบนี้ ส่วนตรงนี้ 3 ช่องใช่ไหม แล้วก็เอาปุ่มครับ มาติด แบบนี้เลย 1 2 3 จริงๆเราต้องติดทุกทางนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ติดแค่ 3 ทางไปก่อน เพราะว่า มันอันตรายเดี๋ยวเราจะร่วง วางได้ละ ก็แบบนี้ครับ เดี๋ยว ลงมา ผมเสียวตกอะ ผมจะ ค่อยๆวางนะ แบบนี้ครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ จริงๆก็ใช้แบบ อะไรก็ได้นะ บล็อกตรงนี้แล้วก็วางเป็น แบบนี้ครับ ปิดไว้ แล้วก็ลงมา กลัวตกมากเลย ขุดลงมาครับ ขุดลงมา เดี๋ยวนะ ประมาณนี้ครับตรงนี้ ที่เหลือก็จะเป็น ตรงฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่า ขอลงไปก่อน หุ้ยเกือบร่วง ดับแรกครับก็ ดับแรกก็ ทำแบบ ทำตัว C ตัว Z อ่ะ ตัว Z เหมือนเดิมเราอ่ะ กลับหัวแล้วก็ บันไดตัว C ไม่ใช่แบบนี้สิ ใช่ไหมวะ ถูกแล้วแบบนี้ครับ <laughs> ถูกแล้ว ถูกแล้วนะ แบบนี้แบบนี้ แล้วก็ ติดอันนี้ข้างบนตรงนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้สิ แล้วก็ ไม่ใช่แบบนี้ แล้วก็วาง เอา วางแบบนี้ ไม่คิดเลย มัวแบบ มัวสุดๆ นะ จากนั้นครับก็วางแบบนี้ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะคุณผู้ชม ที่เหลือก็แค่ ทำการ เคลียร์ดิน ถ้าผมไม่ตกหล่นอะไรก็ น่าจะเสร็จหมดแล้วนะ บอกเลยว่าเท่ ก็ต้องเคลียร์หญ้าตรงนี้ออกก่อนวะ มันบังอ่ะ มันบังอ่ะ ผู้ชมยังไม่เห็นได้ว่ามันคืออะไรข้างหลัง <laughs> เดี๋ยวเราจะ ไปดูนะครับ ที่บ้านของเรา แล้วก็มอง ไอ้เดี๋ยวมันจะ spoil มัน spoil เดี๋ยวเรา ต้องมองจากบ้านเรามาแล้วว่ามันคืออะไรนะ <laughs> ทุกคนอยากรู้หรือยัง ทุกคนอยากรู้หรือยัง ผมอยากรู้แล้ว <laughs> เป็นคนสร้างก็ต้องรู้อยู่แล้วปะ ขอเก็บของ ขอเก็บของ เก็บของแล้ว ก็เอาข้าวมากินนะ แหม ชิลเหลือเกินเราแหละ โอเคฮะ <coughs> โอเคครับคุณผู้ชม มันถึงเวลาที่เราจะได้เห็นแล้วว่ามันคืออะไรครับ นับ 3 2 1 หันหลังไปแท้ เป็นไงครับคุณผู้ชม มันคือดาบนั่นเองครับโอ้บอกแล้วว่า มันเท่มากเลยคุณผู้ชมดูดิเห็นปะ เป็นไง มองไกลๆอย่างเท่เลยโอ้โห โอเคครับ จากนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาของที่แบบเราใช้แบบตรงนี้ไป เก็บก่อนนะแล้วเราก็ไปทำการ เปิดประตูนรกกันดีกว่า <laughs> บอกเลยว่าเท่มากๆเลย เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังนะตอนนี้ก็เก็บแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เราเห่ออยู่ <laughs> ตอนนี้เห่ออยู่ตอนนี้เห่ออยู่โอเคแบบนี้ครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมไปนั่นก็คือ ไฟแช็กใช่ไหมแล้วก็คราฟแบบนี้ไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะ ทำ หมวกไปด้วยปะหมวกมันทำ5อันปะ ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะทำ5ทองนะ เอามาคราฟหมวกแล้วเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราไปเราจะเจอเจ้าพวกเขาเรียกว่าอะไรนะพิกลินปะ อ่ะใส่หมวกนี้ไปก่อนนะ แล้วก็ เอาไฟแช็กเราอะเอายังไม่ได้คราฟไฟแช็ก รีบเกิน รีบเกินเมื่อกี้ อ่ะแบบนี้ครับ เอาบล็อกนี้ไปด้วยนะเผื่อเราจะต้องใช้คุ้มกันตัวเองอ่ะ แบบนี้ครับ โอ้โหบอกเลยว่า เท่มากๆเดี๋ยวอนาคตจะย้ายเจ้าฟาร์ม ย้ายเจ้า อะไร sugar cane ไปไว้ที่อื่นนะส่วนตรงนี้ก็ นี่ เท่มากๆเลยคุณผู้ชม เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปตามล่า Nether Fortress กันครับแล้วก็ เอาเจ้า เฮ้ยข้างบนนี่ผมยังไม่ได้ขุดออกอ่ะ โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โห นึกว่าเสร็จหมดแล้ว ไม่สวยเลยไม่สวยเลย ไปขุดออกครับไปขุดออก แหม ลืมไปได้ยังไงเนี่ย นี่เสร็จเรียบร้อย เอา <laughs> ใช้ที่ขุดผิดอัน รีบอีกแล้วรีบอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวข้างล่างตรงนี้ผมจะ มาตกแต่งทีหลังนะครับก็ให้มันสวยกว่านี้นะ ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้ไปก่อน มา กินอาหารให้เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ เปิดประตู บอกเลยว่าเท่เท่มากโอ้โห มันเท่มากๆเลยครับคุณผู้ชม เป็นไง ฝีมือเรา สร้างตั้งนานอย่างเท่เลย แหมภูมิใจภูมิใจคุณผู้ชมไปสำรวจกันเลยฮะ ชึบ ขอแบบเข้าไปแล้วเจอปราสาทเลยได้ปะ โอ้ยเสียงเข้าประตูแบบเท่มาก ตอนนี้เรามาเกิดที่ โอ้โห ที่ที่เราเกิดนี่มันช่าง ดีเสียเหลือเกินครับ เฮ้ยเดี๋ยวขอเดินสำรวจดูตรงนี้ก่อนนะ skeleton สวัสดี ดาบเราไปไหน นึกว่าลืมมาดาบมาอีกก็ มาสิ มันวิ่งยากมากเลยแหละ โห เราก็เกิดสูงเหมือนกันนะผมว่า อ๋อ โอเคครับวันนี้ก็ กลับไปก่อนดีกว่าโอ้ยตก ล่วงเฉยเลย ผมคิดว่าเรากลับไปก่อนดีกว่านะเดี๋ยวไปเตรียมพวก ของไว้พร้อมแล้วก็ มาเดินสำรวจนะครับวันนี้ก็ บ๊ายบายไว้เจอกันนะเจ้าแก๊ส ไม่ได้แดกเราหรอกนะ โอเค กลับมาก็ค่ำอีกแล้วฮะ พร้อมกับความแหลกนิดนึง แหมเท่จริงๆเลยครับ โอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยว EP หน้าเราไป สำรวจเนเธอร์กันนะครับก็ EP นี้ก็ สร้างประตูเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับติเตือนกันได้หรือว่าไม่ถูกใจตรงไหนก็บอกกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเย้